ใกล้ๆของเราก็ที่บรบือเชียงยืนก็มีนะครับที่เป็น ทำเรื่องของควายควายเผือกนะครับตัวหนึ่งก็สองสามแสนนะครับสุดท้ายบางพื้นที่ก็นำโคกระบือไปเรื่องของการกีฬาทางใต้ก็เน้นชนโคทางภาคตะวันออกก็มีการ เลี้ยงควายนะครับถือว่าเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมของพวกเราเป็นอย่างดีครับในวันนี้ต้องขอบคุณทางอำเภอบรบือนะครับนำโดยท่านนายอำเภอนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัดนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับที่มาร่วมกับพวกเรารวมทั้งฟาร์มตัวอย่างต่างๆเหล่านี้ก็ส่งโคกระบือเข้าประกวดนะครับจากหลายพื้นที่บางพื้นที่ก็มาไกลนะครับที่ที่มากรุงเทพก็มีจากจังหวัดแพร่ก็มีนะครับทำให้งานในวันนี้จัดได้อย่างดียิ่งใหญ่และเป็นงานสำคัญบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับขออนุญาตเปิดกิจกรรมการประกวดโคกระบือนะครับในงานมหกรรมกีฬาของดีบรบือประจำปีสองพันสิบแปดณวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านคณะกรรมการนะครับผู้ทำหน้าที่ ประกวดในเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับพร้อมนะครับ ท่านสุเทพของทองครับที่ประธานกรรมการตรงนี้นะครับ ก็เกียรติบัตร ผู้ราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ คุณเดชานวลตาครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเทคนิคการบริษัทสำนักงานจังหวัดมหาสารคามครับ โอเคครับโอเคครับโอเค นี่แหละครับ นายแบบนั่งแบบต้องอาศัย ความสะดวกของ กระบือเนาะครับเนาะ ว่าเป็นอยู่มุมไหนกระจัดมุมนั้น ครับขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมากครับ บอกที่หนึ่งยังคาใจอ่ะ <laughs> ที่หนึ่งยังยังไม่อิ่มอ๋อยังไม่ได้ถ่ายด้านข้าง อ๋อครับครับ นี่ครับโอเคครับ ผ้าพันคอทองคำด้วยนะครับไม่ธรรมดา
นะครับ
อยู่ที่อำเภอไหนครับ
อำเภอไหนพี่กันทราหรือเปล่า
กันทราสิครับ
สีเขียวตองอ่อนครับหมายเลขยี่สิบครับ หมายเลขยี่สิบ ห้องโอ้ยทั้งคุณมันเฉียด <laughs> มีรางวัลไก่เคียงบ่ เอ้านี่ไงนี่ไงมาแล้วลูก
สีเหลืองครับ
อ๋อสีเหลืองเพิ่งแจกไปเมื่อกี้ลูก อ่ะอันนี้รอรับรอรับวัวเลยตัวนี้ไม่เป็นไรน้องมีจิตใจอยู่แล้วมามาเอามอบให้น้องเลย หนูมาเลยลูกมาเอาเลย เพราะว่าเรามาแจกอยู่แล้วนี่นี่มาเอาให้เสื้อให้น้องหน่อย มันมันใหญ่ไปหาตัวเล็กๆหาตัวเล็กๆมีไซส์ M ไหมพี่
เสื้อตัวไหน
ให้น้องเลย
ตัวเล็กเลย
น้องกล้าแสดงออก
นี่แหละนี่แหละนี่ตัวเล็กนี่นี่นี่ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้
อ่ะ ให้น้องเลยน้องกล้าแสดงออกแต่ว่ารอจับยังไม่ใช่นะน้องโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่า อันนี้เขารอบแล้วน้องเขารอบ
เข้ารอบนะครับ
แต่ว่าแต่ว่ามีรางวัลชมเชยอยู่นะฮะ
ครับ ก็
ชมเชย
ท่านกรรมการได้พิจารณาเลยนะครับในลักษณะต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีหมายเลขที่จะอยู่ต่อนะครับ นะครับ ถ้าผมอ่านหมายเลขไหนแล้วก็ให้จูงกระบือไป ตอนนี้อยู่ซีกนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจกันนะครับหมายเลขเจ็ดครับอยู่ต่อครับยกมือครับ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขแปดครับ หมายเลขสามครับ หมายเลขหกครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสองครับ ครับนอกนั้นก็เดี๋ยวเชิญท่านพักผ่อนก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์พันเท่าไหร่นะครับเวทีหน้าก็ แต่มีรางวัลชมเชยจากทางผู้จัดให้นะครับเป็นเป็นประกาศนะครับเป็นประวัติของกระบือของท่านนะครับในฟาร์มว่าได้เข้าสู่การเวทีประกวดด้วยครั้งนี้นะครับ นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับที่ยังเหลือไว้ในเวทีนะครับเจ็ดตัวนะครับ ให้เดินนะครับจูงเดินครับน้องนิสยาครับคุณเดินทางนี้นะครับ สอยิ่งเจริญฟาร์มเจ้ายังเป็นน้ำหนาผู้วันนะคุณเออ อ่า เวียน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 โพนเข็มก็ได้แล้วแต่กระจายกระจายหน่อยเออจะจุ่มกันไรเออ นะครับอ่าครับ กรรมการจะได้ไม่ตาลายนะครับเพราะว่าตัวใหญ่เหลือเกินขนาดนี้ก็คือรุ่นอายุไม่เกินสามสิบเดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ยังไม่ใช่ตัวซีเนียร์นะครับนี่ยังเป็นกลุ่ม อายุยังน้อยอยู่นะครับสองปีกว่านะครับ ครับพี่น้องครับเราให้ให้คะแนนในใจเราได้นะครับลองดูซิว่าตัวที่เรารักตัวที่เราชอบตัวที่เราเห็นว่ามันงามจะตรงใจกับเรากับกรรมการไหมนะครับที่เราเลือกในใจเราไว้นะครับ ว่ากรรมการจะเลือกเหมือนที่เราเลือกหรือเปล่าสามารถให้คะแนนในใจตัวเองได้นะครับ ความภาคภูมิใจของสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเรานะครับเพราะว่าสัตว์ชนิดเดียวที่วงการปศุสัตว์ไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศก็คือกระบือนี่แหละครับกระบือนี่แหละครับเพราะว่าควายไทยของเรานะครับ เราเลี้ยงโคเนี่ยเราต้องไปซื้อสายพันธุ์จากต่างประเทศมาเลี้ยงนะครับแต่ว่ากระบือนี่ของเราใหญ่สุดนะครับตอนนี้นะครับ
ครับทุกท่านครับ อ่ะต่อไปเป็นมิติเชิญพี่สุกัญญานะครับมอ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 บนี่มาแล้วนี่
คุณสุกัญญาครับหมอลำใจดี
มาแล้วนี่มามามารับเลยครับ
หมอลำชาวปศุสัตว์ของเรานะครับเลี้ยงมีฟาร์มเป็นของตัวเองด้วย
อ่า ไม่งั้นประมูลขายประมูลขายขายไหมสองร้อยขายไหม ไม่ขายอ่า มา ในกรรมการก็เป็นไอในสนามก็เป็นส่วนของกรรมการนะครับ อ่ะพี่สุพี่สุ พี่สุจับฉลาก ให้กับพี่น้อง ให้หนึ่งถุงหนึ่งถุง
ครับตอนนี้กรรมการกำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ให้หนึ่งถุง อ่ะพี่สุครับพี่สุ อ่ะพี่สุจับก่อน ห้ามมองครับจับเลยครับ
รุ่นนี้
เอาไม่ไม่ให้เอาทิ้งเลยฮะ จับเลยครับ
หนักใจครับกรรมการหนักใจนะรุ่นนี้เพราะว่าความสมบูรณ์
จับเลย